สวัสดีครับพบกับ Captain Jack อีกแล้วนะครับสิ่งรถบรรทุกนะครับผมวันนี้จะพาไปดูรถเข้ามาใหม่ 12 ล้อดำนะครับผม นี่คันเขียวนี่เลย เขียวมะนาว เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวลอง test รถดูก่อน คันนี้เป็น FYH 360 แรงนะครับผมเป็น 12 ล้อดำตัวดำนี่จะอยู่ความยาวน่าจะอยู่ประมาณ 7 เมตรกว่านะครับผม คันนี้เป็นปี 59 ครับเดี๋ยวลอง test รถก่อนรถเข้ามาใหม่ ยังไม่ถ่ายรถเข้าใหม่เลย เป็นภายในนะครับผมมีพัดลมด้วย เดี๋ยวเราจะเก็บงานอีกทีหนึ่งนะครับผม เสียงโดดเชียว อันนี้ครับเป็น ดัม12 ล้อเดี๋ยวดูสภาพรถก่อนว่า เพิ่งซื้อเข้ามาเป็นยังไงบ้าง ล้อก็ยังมีดอกยางอยู่นะครับภายในแบตเอาแบตใหม่เราเปลี่ยนแบตใหม่ไปเลยนะเนี่ย ยางอาจจะต้องเปลี่ยนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับคันนี้ ภายหลังตัวดำอ๋อมี ตัวพ่วงด้วย โอเค แจ๋วเลยคันนี้เป็นดำ สามารถพ่วงได้นะครับมีลำโพงพ่วงด้วย ถังใหญ่12 ล้อ นี่เขียวมะนาวแบบนี้เลยครับผม คันนี้เป็นปี59นะครับ2559 Isuzu GH GYH นะครับ360มาครับเราก็มาต่อกันเลยเพราะว่าลมเต็มแล้วเราสาธิตกันก่อนเลยหัวเกียร์ไม่มี <laughs> เดี๋ยวใส่ให้ไม่ต้องห่วงนะครับผม คันนี้12 ล้อ ใส่เกียร์อะไรไป อ๋อเข้าใจแล้วครับ <laughs> โอ้ยลืมกดเบรกมือไหม โอ้ยไอเท ธรรมดาครับผมผมเป็นช่างภาพนะครับ <laughs> ช่างภาพที่ขับรถ10 ล้อ เราจะมาเอาถ่ายตรงนี้แล้วก็ลอง test ดัมกันดูนะครับผม ตรงนี้กันตรงนี้กว้างดี ใส่เกียร์ ฝากไว้เนี่ย มั่วไว้ก่อนครับผม <laughs> ถูกไม่ถูกก็ดูเอาแล้วกัน ยกดัม อ่าฮะถูกด้วย นี่ครับผม ดำยาวมากโอ้โหข้างในเป็นสีคล้ายๆสีทาทีเลย เดี๋ยวกดหยุดก่อนนะครับผม <laughs> กดเกียร์ฝาก นี่ ใหญ่มากคันนี้ Isuzu FY H360 ปี 2559 คันนี้ราคาอยู่ที่ 1,700,000ถ้วนนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีของแถมโปรโมชั่นโน่นนี่นั่นให้ด้วยนะ ตอนเราเก็บงานเรียบร้อยเดี๋ยวไอตอนนี้รถเข้ามาใหม่เดี๋ยว จะเก็บงานตามหลังมาเดี๋ยวจะถ่ายคลิปไว้ให้ดูนะครับ อันนี้คร่าวๆเดี๋ยวไปดูตัว พื้นมัน อ๋อดีอยู่พื้นยังดีอยู่ ปี59ครับ1,700,000ถ้วนนะครับผมคันนี้ ให้ดูรอบคันก่อน12 ล้อ ดัม ท่อทองนะครับผมเครื่องยนต์นี้โอ้โหเครื่องใหม่มาก โอ้ อะไรนะครับผม ตอนนี้เครื่องสวยมากครับผม ครับผมและใครที่สนใจนะครับก็สามารถทิ้งข้อความใต้ คลิปนี้ได้เลยนะครับผมคลิปนี้ก็ ไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีรถเข้ามาใหม่เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ารถอะไรจะเข้ามา ไม่ค่อยได้รีวิวครับเนี่ยตอนนี้อยู่บนเขานะครับมีหงมีหางด้วยนะครับผมรถเยอะมาก เครื่องเจนก็มีนะครับเครื่องเจนเครื่องใหญ่มาก ลาไปด้วยรถเข้าใหม่คันนี้ครับสวัสดีครับ ฝากกดติดตามนะครับ Captain Jack นะครับขอบคุณครับ